เดินเล่นหน่อยดีกว่าครับลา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  เกเล่นเล่นอะไรคือเกมะเดินกินเดินจุดจุดโอ้ยเป็นไรไม่ได้ครับเกิดอะไรขึ้นครับทำไมผมกระเด็นนี่ครับ โอ้ยนี่มันคนบาดเจ็บนี่ครับคุณเป็นไรไหมครับโอ้โหไฟมาเลยสุดใจโดนระเบิดดิไม่ต้องพูดเลยแกเดินถึงที่นึงจะระเบิดเลยแหละ โอ้ผมขอโทษครับ ขอโทษไม่ทันแล้วคอน เอาแล้วครับ ตะโหเอ้ย เออว่าแต่ทำไงดีครับเออ ไปนี่ไปแบบเนียนๆก็แล้วกันครับ หนึ่งวันผ่านไป เฮ้ยผ่านมาไม่ใช่ผ่านไปเว้ยหนึ่งวันผ่านมา ไอ้เปียก ศพคนเอศพคนเด็ดดูทรงแล้วจะโดนอะไร เอน่าจะโดนระเบิดครับ ระเบิดไม่หรอกเฮ้ยใครมาฆ่าคนวะ ระเบิดเลยเหรอดูทรงแล้ว ดูแล้วน่าจะเหมือนเป็น นักธุรกิจด้วย กับโดนระเบิดแต่กับไอ้เราเออวิชาก็ดูตรงมือสิครับ เฮ้ยมือเป็นกระดูกเลย โดนระเบิดแน่เลยเฮ้ย จะหาตัวคนร้ายเจอไปเปียก โอเคครับโอเคครับโอเคครับ โอเคครับ ไปกับ เออผมจับคนร้ายเดี๋ยวเฮ้ย ทีมันขึ้นรถ โอเคครับเออจับผมมาทำไมครับ กี่ก็ได้ค่ะคุณเออผมไม่ได้ตั้งใจครับผมแค่เดินชนเขาเองคิโม ไหนปาระเบิดใส่เขา อ่าผมก็บอกแล้วครับว่าผมแค่เดินชนคิโมน่ะ หุบปากซะจ้ะคือจ้ะโอ้ย จ้ะ โอ้ย ขับไปเลยครับหัวหน้า เด็ด ฮีขับไปเลยชุด แงนโอ้ยแงนอ้าวเฮ้ยแงนแงนขับรถช้าเลยครับหัวหน้า เฮ้ยหุบปากไอ้เปียก เฮ้ย อ่าหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับอะไรเราเฮ้ย เออเห็นไหมครับมันจะชนผมเห็น ให้ฉันอยู่ทำไมก็มันจะชนผมครับเฮ้ย โอ้ยเตะผมทำไมครับเบะ เฮ้ย โอเคครับอะไรล่ะครับจุดแดะ เอาไอ้คนร้ายมาโอเคครับไอ้เปียกเร็วๆโอเคครับโอเคครับปิดประตูด้วย โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอ้ย เอาผมออกมาทำไมครับผมนอนอยู่ด้านในกำลังจะหลับเลยครับกำลังสบายเลยครับ หุบปาก ไปซะโอ้ยเตะผมอีกครับอ่าผมกระเด็นลงมาด้านล่างทีครับอ่ากระเด็นขึ้นอีกแล้วครับ อ่าเพียง จิก ตั้ม โอ้ย ฮีโอ้ยต่อยผมอีกแล้วครับอ่ะ เฮ้ย คนร้าย ไอ้เปียกกินอยู่ตรงนั้นแหละนั่งรออยู่ตรงรถโอเคครับโอเคครับ เข้าไป เข้ายังไงครับ อีเข้าไปสิแล้วมันเข้าไงครับเห็นรูปมันนั่น เห็นครับ โอ้ย เออผมอยู่ข้างบนครับผมอยู่ข้างบนครับลงมา โอเคครับ กดประตูกดปุ่มดิโอเคครับตึบ เงา แล้วก็เข้าไปโอเคครับโอเคครับ โอ้ยเตะผมไปครับเฮ้ยเข้าไปดีๆไปเข้าเฮ้ยลีลาวะ เฮ้ยอยู่ละไปละ ไปละเข้าไปอยู่ในรถทำไมเลยไอ้เปียก เตะผมทำไมครับ โอเคเข้าไปในรถทำไมเราเฮ้ยไปละ โอ้ยนี่ผมชนเขาสลบเลยเหรอครับเนี่ย ตายเลยเหรอครับเนี่ยโอ้ ไม่ได้ตายไม่ได้ตายแค่นอนของฟิวของฟิวของฟิว โอ้คุณตำรวจครับผมผมชนเขาตายเลยครับบอกว่าไม่ตายแค่นอนอะ ของฟิวของฟิวของฟิว โอ้ เอาอาหารไป นี่อาหารนี่เอ้ยอาหาร มามิโลไปวิ่ง ไปอีกหนึ่งมามิโลเฮ้ยเดี๋ยวฉันรู้สึกว่ามัน จะ รู้สึกว่ามันสูงเนี่ยลดลงหน่อย ครับปิ้ว แล้วก็ฟักทองเงี้ยว โอ้ฟักทองพังครับเฮ้ยเอาไปอีกหนึ่ง แล้วก็ข้าวโพดโอ้ดีเลยครับผมจะได้ทำข้าวโพดปิ้ง แซ่บๆครับ แล้วก็ เข็มฉีดยา เห็นไหมครับมันเป็นอะไรนะครับดูสิครับ เฮ้ยไม่เห็น แกะเอาข้าวโพดไปโอ้ย ดีไอ้ละขี้เกียจคุยกับพวกนักโทษพวกนี้เว้ย เฮ้ย เอาไปสิเกือบ เฮ้ยไปเลยไอ้เปียก ฮาวายด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจติดคุกคุกเพิ่มไปห้าปี เอ้ยกระโดดกับกระโดดแกะกระโดดแกะ เฮ้ยไปละ โอ้นี่คนติดคุกกี่ปีครับคุณติดคดีอะไรครับห้าคนกี่คนครับ หนึ่งคน โอ้มันผมนะครับผมก็หนึ่งคนเหมือนกัน ก็ติดคุกห้าปีอืมผมก็ห้าปีใช่ไหมครับใช่หนึ่งคนห้าปีทุกคน โอเคครับ นี่ครับอามิโลไปคนละหัวครับ ลองกินดูกันนะครับ เจ็บเสียบไหมครับ แซ่บบางทีกินกินบ่อยๆนะครับ โอ้แซ่บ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 โอ้ อันนี้นะครับผมขอตุบตุบตุบโอ้แซ่บแซ่บ แล้วแน่นายหมดเลยโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บไปครับโอเคครับแล้วก็นี่เอาไป กินครับ เสียบเออเสียบมากเลยเสียบเสียบเสียบนอนก็เออฉันจะนอนฉันจะนอนไปเถอะ วิ ขอโทษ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 ไม่เป็นไรครับ อืม โอ้ อืมไม่ทำเลยดี มันอีกอีกสี่ปีฉันก็ออกแล้ว โอ้ผมอีก อีกสี่ปีหรอ ใช่ครับผมอีกสี่ปีคุณก็สี่ปีไม่ใช่หรอครับหมายฉันสามปีอ่ะฉันติดมาสี่ปีแล้ว โอเคครับโอเคครับ ใช่ มาเล่นปังยิงฉุบไหมโอเคครับยิงฉุบยิงฉุบอู้อะไรไม่ได้โจเออโอ้นายชนะอีกแล้วอ่ะฟรีเรียนฟตอกเป๊ะ อืมฉันหลับก่อนครับฟรีค่ะฟรีโอ้คุณเป็นไรคุณตายอีกแล้วครับ ฉันหลับเฉยๆไหมขอฟรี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  อี ฉีดได้เลยครับ ไม่ใช่นะไม่ได้ตายขอฟรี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  พูดหลุดออกจากความฝันอีกละ คุณฝันถึงเลยครับ นรก คุณไม่ได้ฝันครับคุณตายเลย ผมอยากออกจากที่เลยครับผมไม่รู้ผมจะออกยังไงครับ อืมเห็นช่องนั้นไม่ไหนเลยครับช่องที่นายเข้ามาน่ะ อ๋อช่องนั้นเหรอครับ นี่นายกระโดดออกไปเลยนะ แต่ระวังเลยนะตำรวจข้างนอกมันเยอะมาก ออกไปทางรูนั่นแหละโอเคครับตับ มันไม่ฟังฉันเลยเออ เออเออ เช็คเลยแหมห่วงนอนนอนกับของฟรีของฟรีโอ้คุณโดนอะไรระเบิดผมตายแล้วครับไม่ได้นะไม่ได้ตายแค่นอน ของฟรีของฟรีโอ้คุณจะตายนะครับ จะตายอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกันแล้วเดี๋ยว โอเคครับ ไปแล้วครับ รอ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 เลยครับรอรอเลยครับเดิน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 รอรอเลยครับเดินไปรอรอเลยครับ ฮึเปิดต่อยตัวลูกใส่บ้านแหกคุกเหรอเจ้าคนแหกคุกว่ะ โอ้ยเออ รอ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 เลยครับสนุกมากเลยครับเดินเบื่อเบื่อ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ ตักพ่อแขกคุกกันละเดี๋ยวเบื่อ อ้าว ตะคิวกินขาไอ้เปียกแกตะคิวกินขาเชะ อะไรเอ๊ะ รอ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 สุดท้ายมันเดินเฉิดคนตายจริงๆเนี่ย อย่างนี้แกกล้าทำหรอครับไป เอ๊ะเดินเจออีกแล้ว เฮ้ยเอ้ยจะฆ่าคนอีกแล้ว เฮ้ยกระขาตำรวจเฮ้ย ติดคุกเพิ่มอีกห้าปี เอ๊ะ เบี้ยเบี้ยเบี้ยไปละ ลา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 เบื่อปะครับบีไปละ